แกล้งเจมีนปะเนี่ย
เมญ่ามีเกมมาให้เล่น
อุ้ยเกมอะไรอ่ะ
เกมทายน้ำ
อุ้ยน้ำอะไร
น้ำอะไรก็ได้
ไม่ใช่เอาน้ำมะนาวมาให้เจมีนกินเปรี้ยวๆนะ แกล้งเจมีนปะเนี่ย
ไม่ได้เกม
งั้นแก้วหนึ่งมาเลย
นี่ค่ะ
ไหนแก้วอยู่ไหนอะ
แก้วอยู่นี่
ตอนนี้ลิ้นไม่ค่อยรับรู้รสชาติแล้ว
เอามา
อันเนี้ยน้ำส้มแน่เลย ใช่ไหม
น้ำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองเปิดตาดู ถึงจะรู้
อะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
อันนี้มันน้ำอะไรเนี่ย
มันน้ำก็มะเขือเทศ
อ่ะ เดี๋ยวมาทายกันว่าน้ำมะเขือเทศสูตรอะไร อันนี้เจมีเคยกินแล้ว น้ำมะเขือเทศสูตร ผสมน้ำผลไม้รวมใช่ไหม เจมีทายถูกใช่ปะ
ถูกอยู่
อ่ะถูกอยู่ โอเค ถูกหนึ่งข้อนะคะ ตอนนี้
ถูกหนึ่งข้อนะคะ
ไหนอันไหนอะ
อันใหม่ก็อยู่นี่เรียกว่า
อันนี้ก็น้ำมะเขือเทศเหมือนเดิม แต่เป็นสูตรดั้งเดิม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เจมีก็กิน แหมไม่ยาก ถูกสองข้อนะ
เมญ่าเทมะเขือเทศมาให้เจ๊กินเมื่อกี้
หรอ ใช่นี้ไหม
ใช่
อื้อหือ อันนี้น้ำมะเขือเทศดอยคำสูตรดั้งเดิมนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่
ขอกินด้วยได้ไหม
อันนี้อร่อย กับน้ำมะเขือเทศสูตรน้ำผลไม้รวม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ม็อกเทล สำหรับใครนะคะที่ทานเจนะคะ ก็สามารถมากินสองตัวนี้ได้เลยนะคะ คืออร่อย แบบกินแล้วสดชื่นและเยี่ยมมากจริงๆ
เจ๊กินเสร็จยังอ่ะ
ขอหมดแก้วก่อนได้ไหมคือมันอร่อยมากอะ
เมญ่าหมดพลัง
หมดพลังต้องเติมน้ำ เติมเลย
ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันค่ะ
ป้ามีแรงแล้วตอนเนี้ยป้ามีแรง
มีแรงแล้ว
โอเคไปเลย ถืออะไรมาเนี่ย อุ้ย อันนี้เจมินยังไม่ได้กินเลย น้ำมะเขือเทศสูตรโซเดียมต่ำ
เมญ่าซื้อมา
อุ้ยจริงเหรอ ซื้อมาให้เจ้เลยเหรอเนี่ย
จริง ซื้อมาให้เจ๊เพราะเผื่อเจ๊ชอบ
อืม อันนี้แบบสำหรับพวกสาย healthy เลยนะคะ ใครอยากหุ่นดีก็กินอันนี้เลย กินเสร็จแล้วเจมินผอมยัง
หอมแล้ว
เมญ่ากินนะคะ กินแล้วอุ้ยว่าทำไมผิวแบบดีจังอมชมพูขนาดนี้ โอ้โห
ก็กินอันนี้
เปล่งประกายมาก
เมญ่าก็อยู่บ้านแล้วก็กินอันนี้ด้วย
อุ้ยจริงเหรอว่าและผิวแบบดีมากเห็นตั้งแต่ต้นซอยอะ เมญ่าก่อนเจมินจะไปเล่นเจมินขอบอกทุกคนก่อนว่าตอนเนี้ยน้ำมะเขือเทศดอยคำเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ ซื้อสองแถมหนึ่งตัวนี้เลย น้ำมะเขือเทศดอยคำผสมน้ำผลไม้รวม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร กับตัวนี้น้ำมะเขือเทศสูตรดั้งเดิม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบกินแล้วสดชื่นมาก นี่ต้องรีบไปสั่งกันแล้วนะคะ สั่งซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกไปที่สาขานะคะ ก็สามารถไปสั่งทางออนไลน์ได้นะ เดี๋ยวเจ๊จะต้องรีบไปสั่งทางออนไลน์และไม่งั้นเดี๋ยวของหมด วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำน้ำมะเขือเทศดอยคำนะคะ แบบเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพมาก ก็อยากจะให้ทุกคนไปลองกินดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเมญ่าพ่อจ๋าด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเมญ่ากับเจเจมีด้วยนะคะ และใครอยากจะดูคลิปอะไรก็ไปติดตามมาได้เลยนะคะ ไปดูกันว่าคลิปหน้ามีกับเมญ่าจะทำอะไร ไปอะ